ในวันนี้เรามารู้จักกับการผันคำกันบ้างนะครับ แต่เอ๊ะแล้วคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องอะไรกับการผันคำหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ตามดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการผันคำ พี่อยากให้น้องๆรู้จักกับอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์กันก่อนนะครับ ซึ่งอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นั้น เราสามารถแบ่งได้เป็นอักษรกลาง อักษรสูงและอักษรต่ำครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอักษรกลางกันก่อนนะครับ อักษรกลางนั้นมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด เก้า ตัว คือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อมาคืออักษรสูง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีพยัญชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว คือขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ และสุดท้ายคืออักษรต่ำ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว คือคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และหอนกฮูกครับ ซึ่งอักษรต่ำนั้นเราสามารถแบ่งได้อีกคือ อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวครับ อักษรต่ำคู่นั้นเป็นอักษรที่มีเสียงคู่ หรือมีเสียงที่ใกล้เคียงกับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด สิบสี่ ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หอนกฮูก เรามาดูตารางเปรียบเทียบเสียงของอักษรต่ำคู่ที่มีเสียงใกล้เคียงกับอักษรสูงพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งพยัญชนะของอักษรต่ำคือ คอควาย คอคน คอระฆัง จะคู่กับขอไข่ ขอขวด ซึ่งเป็นพยัญชนะของอักษรสูง ต่อมาคือ ชอช้าง ชอเชอ จะคู่กับชอชิง สอโซ่ จะคู่กับสอสลา สอเสือ สอฤษี ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คู่กับถอฐาน ถอถุง พอพาน พอสำเภา จะคู่กับผอพึ่ง ส่วนฟอฟัน จะคู่กับฝอฝา และสุดท้ายหอนกฮูกของอักษรต่ำจะคู่กับหอหีบของอักษรสูงครับ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวนั้นเป็นอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมดสิบตัวคือ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬาครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าการผันคำคืออะไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมกันนะครับ การผันคำก็คือการออกเสียงพยางค์ที่ใช้พยัญชนะตัวเดียวกัน แต่เสียงวรรณยุกต์จะเปลี่ยนไปครับ เรามาทำความรู้จักกับการผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นและคำตายกันก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถผันได้ดังนี้ เริ่มจากคำเป็นคือคำว่า กา สามารถผันเสียงได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่า กัง สามารถผันเสียงได้เป็น กัง กัง กั้ง กัง กัง คำว่า กำ สามารถผันเสียงได้เป็น กำ กำ ก้ำ กำ กำ ส่วนคำตายคือคำว่า จะ สามารถผันเสียงได้เป็น จะ จ้า จ๊ะ คำว่า จัด สามารถผันเสียงได้เป็น จัด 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 คำว่า จาด สามารถผันเสียงได้เป็น จาด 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 ครับ ต่อมาคือการผันอักษรสูงที่เป็นคำเป็นและคำตายครับ คำเป็นคือคำว่า ขา สามารถผันเสียงได้เป็น ขา ข้า ขา คำว่า ขัง สามารถผันเสียงได้เป็น ขัง ข้าง ขัง คำว่า ไข สามารถผันเสียงได้เป็น ไข่ ไข่ ไข ส่วนคำตายคือคำว่า ขะ สามารถผันเสียงได้เป็น ขะ ข้า คำว่า ขัด สามารถผันเสียงได้เป็น ขัด คาด คำว่า ขาด สามารถผันเสียงได้เป็น ขาด คาด และสุดท้ายคือการผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็นและคำตายครับ คำเป็นคือคำว่าคา สามารถผันเสียงได้เป็น คา ค่า ค้า คำว่าคัน สามารถผันเสียงได้เป็น คัน ขั้น คั้น คำว่าเขา สามารถผันเสียงได้เป็น เขา เข้า เขา ส่วนคำตายแบ่งเป็นเสียงสั้นและเสียงยาว คำตายเสียงสั้นคือคำว่า คะ สามารถผันเสียงได้เป็น ค่ะ คะ คำว่าคึก สามารถผันเสียงได้เป็น คึก คึก คำตายเสียงยาวคือคำว่า คาก สามารถผันเสียงได้เป็น คาก คาก คำว่าแคบ สามารถผันเสียงได้เป็น แคบ แคบ ครับ เราลองมาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับการผันวรรณยุกต์ แล้วน้องๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ